안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง สอง ผลงานของโซโล่ที่ปล่อยมาในวันเดียวกันเลย เวลาเดียวกันเลยนั่นก็คือ SEULGI จาก Red Velvet นะครับแล้วก็ YEJI จาก ITZY นั่นเองของ SEULGI จะเป็นการ comeback โซโล่ Baby Not Baby นั่นเองนะครับแฟนๆไทยเรียกว่าเด็กไม่ใช่เด็ก ตอนนี้ก็ปล่อยเพลงปล่อย M V มาแล้วบอกเลยว่าความเก๋ของเพลงความฟังง่ายของเพลงนะครับมันดีมากๆเลย M V ก็คือ SEULGI โคตรจะดื้อโคตรจะซน มีความวายร้าย มีความแบบว่าพลังวิญญาณอาฆาต แฟนๆก็แซวกันว่าโอ้โห SEULGI เนี่ยเหมือน feel แบบเป็นกุมารน้อยเลยที่ทั้งดื้อทั้งซนแล้วก็แกล้งสะบัด M V ดี เพลงดีมากๆ ลุคของ SEULGI แต่ละลุคที่จัดมานั้นก็แรงแล้วก็สวยปัง ที่สำคัญเลยก็คือมีความแอบแซวเพลงของวงด้วยนะครับในฉากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ SEULGI เนี่ยถล่มร้านผลไม้ก็มีการแอบเต้นเพลงแบบว่า Red Fever ด้วย เป็นการ comeback โซโล่ของ SEULGI ที่ดีมากๆ ทั้งเพลงทั้ง M V แล้วก็คอนเซปต์ทั้งอัลบั้มเลย ในส่วนของ YEJI นั้นจะเป็นการเดบิวต์โซโล่คนแรกของวงกันเลยทีเดียวนะครับ member คนแรกจาก ITZY กับ Air ซึ่งเป็นเพลง title ของ YEJI บอกเลยว่าทุกคนเหนือความคาดหมายมากๆ หลายๆคนบอกว่าจากที่ลุ้นว่าเพลงจะเป็นยังไง ตอนนี้คือหายห่วงเลยเพราะเพลงถูกจริตแฟนคลับของ ITZY มากๆ โดยเฉพาะเมน YEJI บอกว่านี่แหละคือ YEJI นี่แหละคือความเป็น member คนแรกของ ITZY ที่ได้เดบิวต์โซโล่มันต้องแบบนี้ เพลงฟังได้ตั้งแต่ครั้งแรกแบบไม่ต้องสะกดจิตไปฟังรอบสองรอบสามดีตั้งแต่ครั้งแรกเลิศตั้งแต่รอบแรกที่ฟังโดยเฉพาะท่อนฮุกนี่คือมันดีมากๆ เป็นเพลงที่ฟังแล้วบอกเลยว่าจะฟังไปยาวๆ แฟนๆของ YEJI ปลื้มสุดๆเลยทั้งคอนเซปต์ทั้ง M V แล้วก็ทั้งตัวเพลงนะครับที่เป็น title ของการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ Air จาก YEJI นั่นเอง ใครที่ได้ฟังแล้วไม่ว่าจะเป็นของ SEULGI หรือว่าของ YEJI นะครับทั้ง Baby Not Baby แล้วก็ Air ชอบเพลงไหนมากกว่ากัน หรือว่าถูกจริตถูกใจของใครกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆสองคนนี้มีความเลิศมีความปัง และเพลงก็จะมีไวบ์ที่แบบคล้ายๆกันด้วย สวยแบบตาเฉี่ยวตาคมทั้งคู่อีก และที่สำคัญก็คือเป็นนัก performance ที่ร้องเพลงเก่งมากๆของวง เหมือนกันอีก แฟนๆเขาบอกว่าเหมือนนัดกันมาที่จะมาโซโล่แบบปังๆ ทั้ง YEJI แล้วก็ทั้ง SEULGI ใครชอบยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะ 안녕.